สวัสดีจ้าวันนี้นะคะ ป้านุชนะคะ มาไหว้พระที่วัดชนะสงครามนะคะ ก่อนจะเดินเข้าไปถึงวัดชนะสงครามนะคะ ด้านนี้นะคะจะมีศาลเจ้านะคะ เข้าไปขอพรกันนะคะ ด้านหน้านี้นะคะ คือพระอุโบสถวัดชนะสงครามนะคะ วัดชนะสงครามนะคะ มีตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ เดิมชื่อว่าวัดกลางนา เพราะว่ารอบๆวัดมีทุ่งนานะคะ ด้านบนของพระอุโบสถนะคะ มีช่องระบายอากาศนะคะ ด้านนี้คือองค์พระแม่ธรณีนะคะ พระอุโบสถของวัดชนะสงครามนะคะ จะมีหน้าต่างอยู่รอบพระอุโบสถนะคะ ด้านหน้านี้นะคะ คือสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาททรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดชนะสงครามนะคะ มาไหว้พระในพระอุโบสถกันนะคะ ในพระอุโบสถนะคะ จะมีพระประธานคือพระพุทธนรสีตีโลกเชษมเหทิสะปูชนียชยันตะโคดมบรมศาสดาอานาวรยาน ปางมารวิชัยนะคะ หรือเรียกว่าหลวงพ่อปู่นะคะ มาขอพรให้ชนะอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปของป้า nuch นะคะ สวัสดีค่ะ